สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ คำสั่ง Chamfer นะครับคำสั่ง Chamfer ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับคำสั่ง Fillet ครับแต่ว่าจะเป็น Fillet เนี่ยจะเป็น คำสั่งที่เอาไว้ใช้สำหรับลบคมที่เป็นเส้นโค้งถูกไหมครับแต่ Chamfer นี้ก็จะเป็นลักษณะลบคมที่เป็นเส้นตรงนะครับมาดูกันว่า มันจะใช้งานกันยังไงครับเริ่มต้นเราจะต้องมีรูปทรงที่เป็นมุมหรือโค้งก่อนนะครับเดี๋ยวสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ มาที่ Start Machine Design แล้วก็ Part Design ครับ เดี๋ยวเราสร้างรูปทรงขึ้นมาก่อนครับ นี่ครูก็จะสร้างเป็น ใช้ โปรไฟล์สร้างนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ exit workbench ไปแล้วก็แพดออกก่อนเพื่อให้มี รูปทรงที่เราจะมาฝึกใช้คำสั่งกันก่อนนะครับ ก็จะได้รูปทรงออกมาครับก็จะมีมุมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้คำสั่งกันเลยนะครับไปที่ insert ครับเราเลือก Desktop Feature คราวนี้เรามาเลือกเป็น Chamfer ครับ ทีนี้ Chamfer เราก็จะได้ หน้าต่าง Chamfer Definition ขึ้นมานะครับ ในส่วนของโหมดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ length angle นะก็คือความยาวและมุมนะครับ นี่โหมดเราปรับเปลี่ยนได้ครับว่า จะเป็น length 1หรือ length 2ก็ได้ครับอันนี้เป็นแบบมุมแล้วก็อันนี้เป็นแบบความยาวทั้งสองด้านนะครับเรามาเลือกเป็นแบบมุมก่อนนะครับแบบมุมแล้วก็ความยาวก่อนนะครับแบบที่1นะ ทีนี้ length เราจะใส่เท่าไหร่ครับสมมติว่าเราใส่สัก20มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ตรง length นี่คือ20มิลลิเมตรนะคือความยาวที่จะตัดออกนะครับมุมเราใส่45องศาครับเพราะว่าเป็นแบบ length angle ครับ Object to chamfer ก็คือตอนนี้มันขึ้นว่า no select ก็คือยังไม่มีการเลือกมุมใดๆนะครับก็ลองมาคลิกเลือกสักมุมหนึ่งครับ มุมนี้ ลอง preview ดูเราก็จะเห็นว่าเราตัดตรงนี้ก็คือตัดออก ตรงนี้ครับช่วงนี้คือช่วงขอบตรงนี้ครับ20นะเดี๋ยวกูไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราลองหมุนดูนะครับหมุนดูฝั่ง ทางด้านหน้านะครับก็จะเห็น20น่าจะเป็นแบบจากขอบตรงนี้ครับ20มิลนะแล้วก็เอียงตรงนี้ครับ45องศาครับเราลองโอเคดูทีนี้จะมาลองวัดดูครับว่า มัน20ตรงไหนนะครับเราก็ใช้ตัวเครื่องมือวัดนะครับซึ่งเป็น คล้ายๆกับรูปเวอร์เนียเนี่ยครับ มาแล้วก็มาคลิกขอบดูครับ ตรงนี้28นะครับแสดงว่า นะครับ ตรง ตรงที่เป็น 20 องศานะครับ ก็คือส่วนที่เป็น 20 ก็คือขีดเส้นตรงตรงนี้นะครับตัดโดนตัดออกไป 20 แล้วก็เอียง 45อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูแบบที่ 2 กันบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เราเลือกเป็นแบบ length angle ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเลือกดูที่เป็นแบบ ความยาวทั้งสองฝั่งดูครับ length กับ length ครับ เราเลือก length สองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราเลือกเป็น 10 มิล อีกฝั่งหนึ่งเราเลือกเป็น 20 มิล เราลองมาคลิกดูครับ แล้วก็ลอง preview ดูครับ เราก็จะเห็นว่า ฝั่ง หนึ่งออก เห็นไหมครับฝั่งหนึ่งออก 10 มิล อีกฝั่งหนึ่งออก 20 ทีนี้เราดูนี้เราถ้าเราอยากสลับก็ได้นะครับ เราให้ 20 ข้างบนข้างล่างเป็น 10 ลอง preview ดูครับ มันก็จะสลับให้เรา โอเคนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นความยาวทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้ตรง operation ตรงนี้นะครับ มันเป็น tangent นะครับ เราลองเลือกเป็น minimal ดูครับ ลอง preview ดู ก็ไม่แตกต่างนะครับไม่แตกต่าง ส่วนใหญ่เราจะเลือกเป็น tangent นะครับ โอเคดูครับ ก็จะได้ออกมานะครับ เป็นรูปทรง ทีนี้ลองมุมตรงนี้ด้วยครับ เราก็ เลือกเป็น insert ครับ Set up feature เลือกเป็น Chamfer ครับ Chamfer ก็เลือกจุดนี้ครับ ใส่สัก เป็นแบบ length angle แล้วกันนะครับ เป็น 10 มิล ดูครับ แล้วก็โอเคเราก็จะได้ตรงจุดนี้ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับคำสั่ง Chamfer ครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ